อยากจะให้ทุกคนเน้นตัวนี้แล้วก็จัดเต็มเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ
สวัสดีครับ หวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่กับผมดาวเหนือเจ็ดแปดเก้าครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ จากอาจารย์ส้มเซียนหวยกันครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าว่างวดนี้อาจารย์ส้มจะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
งวดนี้นะคะสามกับสองมาแรงเหมือนกันหกสามสามหกค่ะ ไม่มีกระดิ่งนะ อ่ะ ใครชอบหนึ่งสี่พิมพ์หนึ่งสี่สามหนึ่งพิมพ์สามหนึ่งนะคะ ชอบตัวไหนตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นสองฝั่งอย่างนี้ นะคะ ตัดเล่นสองฝั่งได้เลยนะคะ นี่คือสูตรพลังบวกสามตัวตรงฟันเลขนะคะ
จบกันแล้วนะครับ กับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ ขอขอบคุณแนวทางดีๆจากอาจารย์ส้มด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเรา หวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า รวมข่าวเลขดัง ฟังชัด กระชับทุกข่าวหวย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปแนวทางรัฐบาลเด็ดๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ